สวัสดีครับ พบกับลุยปลานะครับ วันนี้ผม มีหัวจรวดนี่ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้มาไกลจาก ปทุมเลยนะครับปทุม ผมจะให้ดูครับว่ามาติดตั้งอะไร ที่ผมบ้างนะครับ เขาบอกว่าต้องของแต่งลุยปลาเท่านั้นนะครับ ถึงจะ เข้า กับรถสายลุยแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูว่า เขาใส่อะไรจากที่ผมไปบ้างนะครับ จากรถแบบโล้นๆเลย จะพาไปดูครับ นี่ครับเขาได้มาจาก ที่ กรุงเทพเหมือนกันนะครับคันนี้เป็นหัวจรวด 5L นะฮะ ที่แรกมาไม่มีแหลกไม่มีบันไดครับ นี่เขาก็สั่งผมไว้พอดีคิวผมยาวไป ประมาณเกือบ2 เดือน แต่เขาก็รอนะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ชอบผลงานของเรา เอามาเริ่มกันเลยครับว่าอยู่ตรงแหลกกันก่อนนะครับ แหลกแบบเกือบเต็มหลังคานะฮะผมว่าผมเว้นหน้าผากไว้หน่อยนึง ส่วนคันนู้นรถผมนะครับ ส่วนที่ทำไปก็คือ ตรงเห็นขาไฟไหมฮะขาไฟสี่ขานี่ครับ ขาไฟสี่ขาเนี่ยผมทำแบบซ่อนเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปใส่สปอตไลท์แบบ สี่เหลี่ยมสี่ดวง ผมเว้นระยะเฉลี่ยพื้นที่เอาไว้ เหลือไว้อยู่นะครับ เห็นเขี้ยวครับข้างหน้าเป็นเขี้ยวนะครับ ถ้าใส่ปั๊บจะเป็นแบบ เรียง เสมอกับ เขี้ยวแหลกเลยนะครับ เขี้ยวด้านหน้า นี่ฮะ แล้วก็บันไดนะครับ บันไดมีโลโก้ผมอยู่เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม บันไดทรงเหลี่ยมผสมสานกับกลมนะครับ
เกียร์มันใหญ่อยู่พี่
รอบคันเลย
ดันได้ได้ดันได้
นี่ครับ แล้วก็ส่วนตรงที่ล้อนี่ก็เป็นยางฮันกุ๊ก MT ขอบ 15 นะครับ เบอร์ 21575 15 ทั้ง 4 เส้นนะครับ รัดด้วยยางฮันกุ๊ก นี่ครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อผมได้นะครับ ส่วนกันชนอันน่ารักของเขาเนี่ยก็ติดมาอยู่แล้วกับรถนะครับ แล้วก็เขาไปเปลี่ยนไฟหน้า เป็น LED นี่ครับ เห็นไหมฮะเห็นขาไฟไหมครับขาไฟผม เห็นขาไฟผมซ่อนเอาไว้ในตรงเขี้ยวนั่นพอดีเลยฮะ ตัวนี้เป็นตัววัดระยะนะครับสำหรับ สายออฟโรดเขาจะรู้กันฮะว่าตัววัดระยะจริงๆแล้วมันเกินสักหน่อยหนึ่ง แต่เขาชอบนะครับเจ้าของเขาชอบ ก็ลองดูครับถ้าใครสนใจ rack ติดต่อผมมาผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับมีเราทำได้ทั้งหมดนะฮะ จะติด awning หรือว่า ติดตั้ง บิวภายในอะไร ก็โทรมาคุยกันก่อนได้ครับเขียนแบบพวกเราเขียนแบบ ส่งให้ดูก่อนได้นะครับแล้วก็ตีราคากันว่าจะลูกค้าจะเอาแบบไหน นี่ฮะบอกให้ดูบันไดชัดๆนะครับ บันไดเป็นสไตล์ของลุยปลานะครับ
ได้ตรงนี้
ส่วนบันไดนี้นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องส่ง ไปที่อ่างทองอีกนะฮะ อันนี้มาขึ้นรถผมให้ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อน
ดูพี่อยู่
นี่ครับ อยากได้ชิ้นไหนเนี่ยตัวนี้พวกเราก็เป็นคนทำนะครับ ออกแบบโดย
ด้วย
ลุยปลาครับแต่ตรงนี้ผมไปถอย ไม่ได้ดูครับมีตอไม้สั้นๆอยู่ก็เลยชน
ใช่จากจีนโดยตรงเลยได้ถูกกว่าอีก
นี่ครับมุมบนฮะ
พี่
สายฮา
นี่ครับ
สายเขียด
ไม่ต้องถามค่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ ไปดูในเพจผมทำให้บัดดี้เขาใส่ของขนของเขาทำร้านขาย20 บาทก็อัดของเต็มหลังคาแล้วก็บอกโอ้ยเฉยๆเลย อ๋อลูกค้าชอบสไตล์ก็ดีใจครับ เหล็กที่ผมใช้นี่
แค่4-5
เห็นแบบนี้หนานะครับแล้วก็ทรงแนวตั้งอีกต่างหาก
ให้มันดันเนินดีหน่อยเพราะเราชอบเข้าป่า
นี่ครับ เดี๋ยวคันนี้ครับเจ้าของเขามี E25 อยู่แล้วที่ผมเคยรีวิว เขามาจากกรุงเทพเลยนะครับเขา สายลุยเหมือนกันรถเขาโฟด้วยครับแล้วก็มีคันนี้อีกคันหนึ่ง
ไม่ก็ถอน
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์นี้นะฮะตามที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ลองดูครับว่า มีแบบในใจ แบบไหนนะครับลองมาคุยกันแล้วผม จะใส่หรือจะใส่โซลาร์เซลล์จะเอาวาง rooftop เต็นท์อะไรเนี่ยก็ลองมาคุยกันก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณหมวกนะครับหมวกเท่ๆนะ นี่ครับ แล้วมีอีกหลายแบบมากเลยครับหมวกที่เท่สปอนเซอร์จากร้านปิ๊งปิ๊งนะครับปิ๊งปิ๊งช็อปเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็เนี่ยรูปเพจของเขานะครับถ้าใครอยากได้หมวกสวยๆนะครับลองเข้าไปดูในเพจเขาราคาไม่แพงครับ พร้อมส่งด้วยไม่ถึง200 <laughs> อันนี้เขามอบให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีอันใหม่ยังไงผมจะ นำเสนอให้ดูอีกทีนะครับใครชอบก็ตามเบอร์โทรเลยครับ ลุยปะล่ะ สวัสดีครับ